เรามาดูกันว่าเดี๋ยวเราไปทำการทดลองให้ชัดเจนเลยนะคะว่าระหว่างแสงตกตรงกับแสงตกเฉียงนั้นบริเวณใดร้อนกว่ากันแล้วพลังงานความเข้มของแสงเนี่ย จะเห็นได้อย่างไรจะอธิบายได้อย่างไรในเรื่องของแสงตกตรงกับแสงตกเฉียงบริเวณของโลกเราทำไมถึงได้รับความร้อนไม่เท่ากันทั้งๆที่เป็นดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน นะคะสำหรับการทดลองของเราในวันนี้จะอยู่ในบันทึกกิจกรรมหน้า 88 ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 88 พร้อมกันเลย เขียนชื่อชั้นเลขที่ไว้นะคะ แสงตกตรงกับแสงตกเฉียงคือแสงอาทิตย์ที่ตกลงมายังพื้นโลกกับแสงอาทิตย์ที่ตกจากเฉียงเฉียงมายังพื้นโลกเนี่ยบริเวณใดของโลกที่ร้อนกว่ากัน นะคะ แล้วสังเกตได้จากอะไรทดลองให้เห็นได้ชัดเจนไหมวันนี้เราจะพิสูจน์กันในเรื่องนี้โดยการทดลองนะคะโดยการทดลอง นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ในแบบบันทึกกิจกรรมก่อนนะคะนักเรียนที่อยู่ปลายทางที่มีไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมวิทยาศาสตร์นักเรียนเขียนชื่อเรื่องลงไปค่ะในสมุดเลย ก่อนอื่นเรามาดูตารางนำเสนอผลการทดลองก่อนนะคะเพราะว่าบางโรงเรียนไม่มีตารางต้องเตรียมตารางไว้เลยนะคะ ตารางนำเสนอการทดลอง ลักษณะของแสงที่ตกบนพื้นที่นั้นจะมี สองอย่างก็คือแสงตกตรงกับแสงตกเฉียงนะคะให้นักเรียนสังเกต ความแตกต่างระหว่างแสงตกตรงและแสงตกเฉียงสังเกต2ประการก็คือพื้นที่ที่รับแสงเปรียบเทียบนะคะระหว่างแสงตกตรงกับแสงตกเฉียงนั้นเปรียบเทียบพื้นที่ที่รับแสง กับความสว่างของพื้นที่ที่รับแสงเปรียบเทียบพื้นที่กับความสว่างว่าอะไรน้อยอะไรมาก นะคะนี่สังเกตให้ดีนะสังเกตพื้นที่กับความสว่างนะคะสังเกตพื้นที่กับความสว่างระหว่างแสงตกตรงกับแสงตกเฉียงนะคะ เช่นเดียวกันอันนี้ก็อีกตารางหนึ่งสองตาราง นะคะสองตาราง นะคะ โรงเรียนไหนที่ไม่มีตารางการทดลองนักเรียนก็ต้องเขียนไว้นะคะถ้าเป็นนักเรียนมีแบบบันทึกของสสวท.จะอยู่ในหน้า88อยู่หน้า88ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนปิดไฟด้วยนะคะ ปิดไฟรู้นะคะปิดตรงไหนนะคะค่ะอุปกรณ์ค่ะกลับมาที่หน้าห้องก่อนเลย เราจะมีอุปกรณ์อยู่2ชนิด2อย่างก็คือไฟฉายแล้วก็กระดาษกราฟ เราใช้กระดาษกราฟเพื่อจะได้ดูพื้นที่นะคะดูพื้นที่สังเกตพื้นที่มากหรือน้อยดูจากเส้นกราฟนะคะ แผ่นนี้เป็นแผ่นที่1นะคะ แผ่นขวามือของครูเป็นแผ่นที่1แผ่นซ้ายมือของคุณครูเป็นแผ่นที่2แผ่นที่1กับแผ่นที่2นะคะ เดี๋ยวนักเรียนทดลองพร้อมกันนักเรียนเอากระดาษกราฟขึ้นมาวางบนโต๊ะไว้2แผ่น แล้วนำไฟฉาย นะคะ นำไฟฉายเปรียบเหมือนกับอะไรคะไฟฉาย ดวงอาทิตย์กระดาษกราฟเปรียบเสมือนอะไรคะ โลกใช่ไหมคะเปรียบเสมือนกับโลกไฟฉายนั้นเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์ให้นักเรียน ส่องไฟฉายลงที่กระดาษกราฟ ให้ระยะเท่ากันทั้งสองแผ่น นะคะ โดยแผ่นที่1ส่องไฟฉายลงที่กระดาษกราฟ ให้ตั้งฉากกับกระดาษ ซึ่งเราเรียกว่าแสงตกตรง นะคะแสงตกตรงที่โลกนะคะ ส่วนแผ่นที่สองให้กระดกข้อมือระยะเท่ากันนะคะกระดกข้อมือก็คือเอียงไฟฉาย เราจะเห็นแสงไฟฉายเนี่ยตกมาที่กระดาษกราฟลักษณะเฉียง อันนี้เราเรียกว่าแสงตกเฉียงทีนี้พอเวลานักเรียนทดลองเนี่ย ให้นักเรียนสังเกตอะไร ขณะที่นักเรียนทดลองให้นักเรียนสังเกตพื้นที่แสงตกตรง โดยการล้อมรอบบริเวณแสงเอาไว้ แล้วสังเกตความสว่าง 1สังเกต พื้นที่ โดยการ ใช้ดินสอวาดกรอบแสง แล้วก็สังเกตพื้นที่ที่รับแสงสังเกตความสว่างสองอย่างนะคะ สองก็เช่นเดียวกันเมื่อแสงตกเฉียงนักเรียนก็สังเกตพื้นที่ที่รับแสงโดยการ วาดล้อมรอบแสงพื้นที่นะคะแล้วก็สังเกต อะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะ ความสว่างของแสงนะคะ ปิดไฟเลยค่ะเดี๋ยวเราทำพร้อมๆกัน ค่ะเอากลุ่มหนึ่งค่ะมาค่ะ กลุ่มหนึ่งกลุ่ม จะมีสองกลุ่มนะคะจะมีสองกลุ่มเดี๋ยวทำพร้อมๆกันนะคะ เชิญค่ะ แจกกระดาษกลุ่มละคนกลุ่มละกลุ่มเลยค่ะกลุ่มหลังกลุ่มเนเน่มาค่ะ กลุ่มที่ นักเรียนชายมาค่ะกลุ่ม ของใคร มาค่ะหันหลังเข้าพร้อมกันเลยครับ หันหลังพร้อมกันเลยครับ ค่ะเชิญค่ะ ปิดไฟถูกแล้วปิดไฟถูกแล้วอันนี้กลุ่มหนึ่งนี่กลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวทำพร้อมกันเลยนะคะ ขณะนี้ครูปิดไฟไว้ก่อนคุณครูจะทดลองสาธิตนักเรียนทำพร้อมกันเลยค่ะ เปิดไฟฉายค่ะเปิดไฟฉาย เปิดไฟฉาย สังเกตระยะด้วยนะคะต้องให้เท่านะคะ อันนี้คือแสงตกตรงแล้วนะคะ แสงตกตรงนะคะ เอาตรงพื้นที่ที่รับแสงค่ะนักเรียนวงกลมไว้เลย นะคะ อันนี้คือแสงตกตรงนะคะ แสงตกตรงนะคะ ดูความสว่างของแสงด้วยเข้มไหม แสงตกตรงนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปค่ะมาแผ่นที่สองค่ะ แผ่นที่สองระยะทางเท่ากัน เท่ากันนะคะ กระดกข้อมือขึ้น กระดกข้อมือ แสงนี้เป็นแสงตกเฉียงนะคะ แสงตกเฉียงนะคะ แล้วก็วาดพื้นที่ วาดพื้นที่ สังเกตความสว่างของแสงด้วย อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเรียนทำพร้อมกันนะคะ แสงตกตรงก่อน จะวาดพื้นที่วาดพื้นที่ค่ะพื้นที่แสงตกตรง นะคะ พื้นที่แสงตกตรงนะคะวาดดินสอใช้ล้อมรอบไว้นะคะต่อไปค่ะ แสงตกเฉียงค่ะ นักเรียนก็กระดกข้อมือ แล้วก็วาดรูปพื้นที่ ของแสง แล้วก็สังเกตพลัง ความสว่างของแสงด้วยนะคะว่าเท่ากันไหม นะคะเอาละพอหรือยัง พอหรือยัง พอแล้วนะคะอ่ะเปิดไฟค่ะ เปิดไฟค่ะ เปิดไฟทั้งสองอันเลย อ่ะคุณครูมาที่ Visualizer เลย นักเรียนอภิปรายผลการทดลองได้ไหม นะคะ เรามาอภิปรายผลการทดลองกัน นำเสนอผลการทดลองกันก่อน กลุ่มของ ภาคภูมิเป็นกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มของฟยดาเป็นกลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มของชยุพรเป็นกลุ่มที่สามนะสามกลุ่มนะ สามกลุ่มนะคะเอากลุ่มที่หนึ่งนำเสนอค่ะเอาไมค์ไปทางกลุ่มนู้นตัวหนึ่งด้วย มีไหมมีไมค์ไหม มีไมค์นะครับ เอากลุ่มภาคภูมิ แสงตกตรงพื้นที่เมื่อเปรียบเทียบแล้ว พื้นที่ เปรียบเทียบระหว่างแสงตกตรงกับแสงตกเฉียงพื้นที่รับแสงน้อยหรือมาก อ้าวน้อยความสว่างเป็นอย่างไรคะ ความสว่างมากแล้วแสงตกเฉียงล่ะคะ พื้นที่ที่รับแสงจะมากแต่ความสว่างจะ น้อยอ้าวคุณครูขอกลุ่มที่สองนำเสนอค่ะ
น้อย
ของฟยดา ของฟยดา แสงตกตรงพื้นที่รับแสงเป็นอย่างไร
น้อยกว่า
น้อยกว่าความสว่างเป็นอย่างไรคะ
มากกว่า
มากต่อไปแสงตกเฉียง
ใหญ่มาพื้นที่มากกว่าค่ะ
แสงตกเฉียงนะพื้นที่ที่รับแสงจะมีมากกว่าใช่ไหมจะมีมาก
ค่ะ
กว่าแสงตกตรงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ความสว่างนะคะเยอะไหม
น้อยกว่าค่ะ
จะน้อยกว่าแสงตก
ตกตรงค่ะ
ตรงอ่ะ นักเรียนลองดูอันนี้ อันนี้คือการทดลองใช่ไหมคะ เอาการทดลองให้กลุ่มที่สามสรุป ชื่ออะไรลูกที่ถือไฟฉาย ชยุพรก็ได้ชยุพรก็ได้ถือไมค์ให้เป็นคนเก่งวันนี้ แสงตกตรงพื้นที่รับแสงน้อยหรือมาก
ไม่ครับ
น้อยความสว่างพื้นที่รับแสงน้อยหรือมากกว่าพื้นแสงตกตรง
มากครับ
มากกว่าแสงตกเฉียงใช่ไหมคะ
ครับ
อ้าวมากอ้าวบันทึกเลยค่ะเก่งมาก ทุกกลุ่มจากการทดลองผลการทดลองเหมือนกันนะคะ บันทึกผลการทดลอง ติดกับชยุพร ใครเอ่ย ใครเอ่ย เอาต่อเลยค่ะต่อเลย ถือไม้สุทนก็ได้ สุทน สุทนค่ะบันทึกการทดลองแสงตกเฉียง เมื่อเปรียบเทียบกับแสงตกตรงพื้นที่รับแสงน้อยหรือมากกว่า
มากครับ
เอาบอกเพื่อนสิคะจะได้ตอบได้
มากครับ
มาก แล้วความสว่างของแสงเป็นอย่างไรคะ ความสว่างน้อยหรือมากกว่าแสงตกตรง
น้อยครับ น้อยครับ
น้อยนะคะน้อยปรบมือให้เพื่อนทุกกลุ่มเลยค่ะ บันทึกการทดลอง ทันไหมคะ กลุ่มไหนไม่เข้าใจยกมือ หลังที่เราทดลองแล้วหลังจากที่เราทดลองแล้วใครไม่เข้าใจ บันทึกผลการทดลองที่เพื่อนอธิบายมาทั้งหมดนะคะ ถ้าใครแตกต่างจากนี้แสดงว่าผลการทดลองผิดพลาดนะคะต้องทดลองใหม่นะคะต้องทดลองใหม่ ค่ะเรามาช่วยกันอภิปรายผลการทดลองค่ะเอาอ่านข้อที่1ค่ะ